สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง JN Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้เราพาทุกคนมาไกลถึงจังหวัดขอนแก่นครับ มาเยี่ยมคาเฟ่ที่มีสกายวอล์คครับบอกว่าข้างบนบรรยากาศสวยมาก เราไปดูกันว่าข้างบนสกายวอล์คที่โรงแรมแอดริสโฮเทลขอนแก่นเนี่ยครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับเราดูเข้าคาเฟ่กันก่อนครับคาเฟ่ แคนกาวครับแคนกาว เขาบอกว่าให้เข้ามาที่คาเฟ่นี้แล้วสั่งกาแฟสั่งของกินนะครับ แล้วก็สามารถขึ้นไปชมสกายวอล์กด้านบนได้ที่ชั้น 28 นะครับ นี่เข้ามาด้านหน้านะครับ จะมีสามารถสั่งกาแฟสั่งอาหารได้ ครับ เชิญเลยนะครับ มาที่นี่ได้ เข้ามาข้างในก็แอร์เย็นๆนะครับ แคนกาวนะแคนกาวครับ นี่แหละครับ นี่ครับภายในร้านนะครับภายในร้าน มีกาแฟเป็นขนมอร่อยๆหลายอย่างเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะขึ้นไปชมสกายวอล์กก็เดี๋ยวเดินเข้าไปที่ ด้านหน้าของโรงแรมครับไปขึ้นลิฟต์ด้านหน้าโรงแรม ด้านบนก็มีที่นั่งให้นะครับ ด้านบน เดินมาด้านหน้าไปขึ้นลิฟต์ได้นะครับ ถ้าเรามองจากด้านหน้าโรงแรมขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็จะเห็นสกายวอล์กนะครับ อยู่ด้านบนนู้นนะครับ ชั้น 28 สูงมาก สูงมากครับสูงมาก โอ้ นี่เราเห็นไหมเห็นชัดแล้วครับนี่ จะเป็นกระจกยื่นออกมานะครับสกายวอล์กชั้น 28 ของโรงแรมแอดริสโฮเทลขอนแก่น เดี๋ยวเรา จะเข้าลิฟต์ไปชั้นที่ 28 กันนะครับ นี่ครับสกายวอล์กที่เราจะไป ก่อนจะขึ้นสกายวอล์คครับทุกคนก็ต้องเดินมาเปลี่ยนรองเท้าซะก่อนนะครับ เปลี่ยนรองเท้า มุมด้านนี้จะเป็นที่เปลี่ยนรองเท้า นี่ครับจะมีรองเท้าให้เปลี่ยนนะครับ เราสวมเข้าไปในรองเท้าเราได้เลย นี่ครับ นี่ครับ เรา ทานกาแฟทานขนมที่คาเฟ่เสร็จแล้วเราก็ขึ้นมาบริเวณชั้น 28 นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะเดินไปสกายวอล์ค ผมจะพาดูสกายวอล์ค นี่คือรองเท้าเราหลังจากที่เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ สวมเข้าไปในรองเท้าเลย ดูสกายวอล์คซะก่อนครับ ยื่นลงไปในอากาศนะครับ โอ้น่ากลัวมากเสียวหวาดเสียวโคตรเลย โคตรหวาดเสียว ดูมุมนี้ซะก่อนครับเนี่ยมุมสวยเลยครับถ่ายรูปสวยมุมนี้ จะมองเห็นวิวแล้วก็ เห็นสกายวอล์กยื่นออกไปในอากาศ เดี๋ยวเราพาเดินเข้าไปนะครับตรงกระจกครับ เดี๋ยวจะพาไปชมเมืองขอนแก่นครับ ดูจะสวยขนาดไหน โอ้ดูพื้นข้างล่างครับโอ้สูงมากเลย โอ้โห โอ้โห เห็นวิวเมืองขอนแก่นยังครับ นู่นข้างหน้าคือสถานีรถไฟครับสถานีรถไฟยกสูง โรงแรมพูแมนโฮเทล โอ้ดูข้างล่างครับตาหวาดเสียวไหมครับหวาดเสียวไหม โอ้นี่ตัวเมืองนะดูตัวเมือง มองจากสกายวอล์กกระจกนะครับ โอ้เดี๋ยวเราพาดูวิวเมืองขอนแก่นกันครับ โอ้ดูครับดู โอ้โห ดูครับดูจากข้างบนลงไปโอ้โห สูงไหมครับ สูงมาก ครับใครสนใจก็แวะมาเยี่ยมได้นะครับที่เมืองขอนแก่นครับที่โรงแรมแอดลิสนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแก่ช่องของเราด้วยนะครับ